ว ใส่ปุ๋ยล่ะพี่น้องบัดหาปุ๋ยมาใส่ก่อน คนลงมาข้างล่างพี่น้องเอ้ยบัด สิเปลี่ยนกระถางให้เพิ่นใหม่อีกแต่ว่าต้องใส่ปุ๋ยเพิ่นก่อน อันนี้ผักเกษตร น่ะพี่น้อง ผักขาผักเกษตร ผักอีเลิศ จะได้ใส่ปุ๋ยใส่ดินไหมพี่น้องจ๋า เพราะว่าอัน ดินเพิ่นมันบ่นั่นเนาะ ต้องเพิ่มดินเพิ่น
Brauchst du noch mehr Erde?
โคตรเอาดิ
Dann sag's mir doch, dann tue ich dir den Kübel hin da.
แม่จอยสิได้ ใส่ดินไหมพี่น้อง ดินมาใส่ไหม นี่ก็สิได้ใส่ปุ๋ย มากมะละนี่ก็สิได้เอาปุ๋ยใส่พี่น้อง
Wenn du es durchmischen willst, dann tu das raus, mich durch.
Ich brauche eine Schüssel für diese.
Welche Schüssel?
Ja.
So große Kübel oder was?
Nein, der
Was für eine
Horn Hornsperr. Ja.
Hornspäne brauchst du da?
ปุ๋ยมาใส่ ไอ้เราฮอนสเปร หนูเอ้ย เอามึงว่ามึงบัด พากันปลูกผัก เออ เดี๋ยวให้เบิ่ง พู้นปลูกบักถั่ว โอ๊ย มาเด้อ มาเด้อ มาปลูกบักถั่วยะซั้นซะ นี่กล้าบักถั่วพี่น้อง ว่าข้อยสิไปปลูกคักบ่พู้น เลากล้าให้ข้อยเบิดแล้ว เดี๋ยวข้อยสิได้เอาเขามาเลี้ยงบัดนี้ สวัสดีค่ะ ผู้บ่าวแนว ผู้บ่าวแนว ของเจ้านี่ อันข้อยเข้าไปหาเจ้าก็คือบ่เห็น เข้าไปหาเจ้าแหมข้อยบ่เห็นเจ้าเดะมื้อเช้านี่ เจ้ามีอันนั้นมีแต่ว่าผู้บ่าวแนวซื่อซื่อติ ข้อยเข้าไปหาจั่งใดก็บ่เห็น มาเด้อดองเคนมาเด้อดองเคนเอ้ย มามามา <laughs> ทำสวนทำสวนมื้อนี้หยอดหยอดปุ๋ยกัน ปุ๋ยฮอสแปปุ๋ยธรรมชาติ ปุ๋ยธรรมชาติ ใส่ปุ๋ยมื้อนี้ใส่ปุ๋ย อันนี้ก็มะเขือเทศ มะเขือเทศหน่วยใหญ่ๆเห็นไหม อันนี้มันบ่มีใส่เอาใส่อีกนำนี่ตา เกลือป่นนี่